อัปเดตข่าวเช้าวันที่ 17 ธันวาคม 64 วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการโอนเงินช่วยเหลือชาวนาหรือว่าเงินค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ 1,000 บาทแล้วนะครับและอัปเดตของขวัญปีใหม่ปี 65 นั้นต้องรอที่ประชุมครม.อนุมัติอีกครั้งวันที่ 21 ธันวาคม 64 นะครับผมรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับอัปเดตเช้านี้นะครับข่าวเช้าวันที่ 17 ธันวาคม 64 วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการโอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทแล้วนะครับผมสำหรับพ่อแม่พี่น้องทั่วทุกภาคของประเทศไทยเลยนะครับจะมีการโอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทวันนี้เป็นวันสุดท้ายท่านผู้ชมซึ่งที่จังหวัดลำพูนนะครับก็มีการโอนเงินแล้วเมื่อวานที่ผ่านมานะครับคือวันที่ 16 ธันวาคม 64 พ่อแม่พี่น้องที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนได้รับเงินแล้วครับผมซึ่งถ้าหากใครได้รับเงินแล้วอย่างไรนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับก็รายงานการโอนเงินที่ใต้คลิปกันด้วยนะครับว่าได้รับเงินแล้วอยู่จังหวัดไหนนะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรท่านอื่นด้วยนะครับและถ้าหากใครยังไม่ได้งวดนี้นะครับท่านผู้ชมปรากฏว่าพอเวลาผ่านไปแล้วเงินไม่ได้งวดนี้นะครับแนะนำเลยท่านผู้ชมแนะนำให้ลองตรวจสอบที่สมุดทะเบียนเกษตรกรเล่มสีเขียวของท่านว่าที่สมุดทะเบียนเกษตรกรเล่มสีเขียวของท่านได้มีการแจ้งปลูกข้าวไว้หรือไม่นะครับมีการแจ้งปลูกข้าวไว้หรือไม่ซึ่งหากแจ้งปลูกไว้แล้วก็จะมีการระบุผลผลิตไว้ด้วยว่ามีระบุผลผลิตไว้กี่ตันนะครับก็จะมีการจ่ายเงินชดเชย ประกันราคาข้าวด้วยนะครับผมตามจำนวนที่ท่านได้แจ้งไว้ในปีการผลิต 64/65 นี้นะครับผมซึ่งหากใครได้ไม่ได้อย่างไรก็สามารถตรวจสอบการโอนเงินนะครับผ่านบัญชีธกส.ของเว็บไซต์ธกส.ได้ที่เว็บไซต์ chongkho.inbaac.com นะครับเดี๋ยวลิงก์ผมจะไปไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมซึ่งในการเข้าไปตรวจสอบนั้นพอเข้าเว็บไซต์ได้แล้วก็ทำการกรอกเลขประชาชน 13 หลักเข้าไปนะครับของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกดค้นหาก็จะเจอรายการนะครับรายการโอนเงินทั้งเงินประกันราคา พืชผลเกษตรกรนะครับแล้วก็เงินช่วยเหลือชาวนาก็จะปรากฏในรายการด้วยเช่นเดียวกันท่านผู้ชมสามารถเข้าไปตรวจสอบกันได้นะครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับของขวัญปีใหม่สำหรับของขวัญปีใหม่นะครับที่ว่าจะมีการต่อโครงการคนละครึ่งเฟส 4หรือไม่หรือว่าโครงการชอบดีมีคืนนะครับที่ว่าจะเป็นการกระตุ้นการใช้จ่ายสำหรับคนนะครับที่ต้องมีหน้าที่เสียภาษีนะครับก็จะเป็นการลดหย่อนภาษีได้ด้วยอันนี้นะครับข่าวสารการอนุมัติของขวัญปีใหม่ปี 65 นี้นะครับต้องรอที่ประชุมครม.ประชุมและอนุมัติอีกครั้งในวันที่ 21 ธันวาคม 64 นี้นะครับซึ่งหากที่ประชุมครม.อนุมัติตามโครงการที่มีการประกาศข่าวออกไปก็จะเป็นการ ยืนยันว่าจะมีการใช้โครงการ ที่จะมีการอนุมัติหรือไม่นะครับผมซึ่งเนื้อหามีความคืบหน้าอย่างไรผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับผมเบื้องต้นก็ไปอัปเดตข่าวเช้ากันท่านผู้ชมอัปเดตข่าวเช้ากัน17ธันวาคม64เช้านี้ก็อากาศหนาวแล้วนะครับดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยให้ร่างกายอบอุ่นไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็เตือนทางพ่อแม่พี่น้องทางภาคใต้อาจจะมีฝนตกหนักมากน่า ฝนตกหนักได้บ้างนะครับผมที่โดยเฉพาะจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสครับมีฝนตกหนักได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับระมัดระวังกันด้วยนะครับผมโอเคครับผมลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ